ซื้อโปรไบโอติกยังไงไม่ให้โดนหลอก โปรไบโอติกมันคือจุลินทรีย์ใช่ไหมครับเขามีชีวิตแต่เขามักจะทนอุณหภูมิได้ไม่ค่อยสูง อย่างเช่น อุณหภูมิบ้านเรา 30-40 องศาแบบนี้นะครับ เรียกว่าน้องหมดนะครับ <laughs> น้องตายไม่พอนะครับ แถมน้องยังมีชีวิตเหลือรอดเล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่ามีเพียงบางชนิดเท่าที่ศึกษามาไม่ถึง 5 ชนิดที่สามารถทนอุณหภูมิได้เกิน 60 องศา 40 องศา หรือว่า 30 องศา นอกนั้นทนอุณหภูมิร้อนๆไม่ได้เลย การที่เราจะซื้อโปรไบโอติกถ้าเจ้าไหนแช่เย็นมาให้เราถือว่าอุ้ยเขาทำถูกต้อง แต่ไม่มีหรอกครับ เพราะว่ามันต้นทุนสูง เขาจะเอาชนิดที่ทนความร้อนได้เป็นตัวนำใส่เยอะๆ แล้วก็ตัวที่ทนความร้อนไม่ได้เป็นตัวตามใส่มาเป็นกิมมิคเพื่อจะได้ขายของได้ แต่ผมแนะนำนะครับว่าการกินโปรไบโอติกที่ถูกต้องคือต้องกินจากอาหาร อย่างเช่นนัตโตะได้วิตามิน K2 ด้วยตัวนัตโตะรวมถึงกิมจิ อันนี้นะครับได้โปรไบโอติกธรรมชาติแบบเต็มๆ แล้วก็ฝากเอาไว้อีกข้อหนึ่งนะครับนอกจากการแช่เย็นแล้วก็คือโปรไบโอติกจะต้องไม่กินแล้วถ่ายเลย อาจจะมีส่วนผสมของยาถ่ายแอบแฝงมา ถ้าเกิดคุณกินเพียงเม็ด2เม็ดแล้วถ่ายเลยโปรไบโอติกเนี่ยจำเป็นต้องกินแล้วสะสมประมาณ 1-2 สัปดาห์ ถึงจะมีการขับถ่ายที่เรียกว่าไม่ปกติ แล้วก็มีการขับถ่ายปกติตามมาภายในระยะเวลา 1 เดือนครับ แต่ถ้ากินแล้วขับถ่ายเหลวตลอดเนี่ยแสดงว่าอาจจะมียาถ่ายผสมมา ก็ต้องระวังเดี๋ยวลำไส้จะขี้เกียจบีบรัดตัวลำไส้จะเคยตัวทำให้เกิดอาการปวดท้องรุนแรงได้ครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ให้ดูเด็กดูหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัยแบบนี้กดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับกับช่อง Young Together แล้วเราจะดูเด็กไปด้วยกันนะคะ